พาคุณผู้ชมมาดูการเปิดตัวหนังเรื่องใหม่นะคะ ชื่อเรื่องค่ะ Virgin Am I รักแรกกระแทกจิ้น ชื่อหวาดเสียวเนอะ
ค่ายหนัง M Picture หยิบเรื่องราวล่อแหลมของรักวัยรุ่นนำเสนอบนแผ่นฟิล์มอีกครั้งค่ะ ในหนัง Virgin Am I รักแรกกระแทกจิ้น โดยผู้กำกับแอนดี้อนุชิต ที่เคยฝากผลงานไว้ในหนังเนื้อหาแรงรักจัดหนัก ก็ย้ำว่าฉากรักว่าผิวเป็นเพียงจุดดึงดูดของหนังเท่านั้นละค่ะ ซึ่งทุกซีนมีที่มาที่ไปชัดเจน เพราะแท้จริงแล้วนะคะ ตั้งใจให้หนังรักเรื่องนี้ สอนวัยรุ่นเกี่ยวกับเรื่องเพศในทางที่ถูกต้องค่ะ
จุดล่อแหลมนั้นคือเป็นจุด turning point ของหนัง เราเชื่อว่าคนน่าจะรับมันได้ เพราะเราไม่ได้จับยัด ถ้าคือในเรื่องรู้เลยคือคนคนดูหนังเองเขาคงมีความวิจารณญาณนะอาจจะมีเท่าที่เห็น คงไม่ได้มากมายขึ้นกว่ากว่ากว่าใน trailer หรือ teaser เพราะส่วนใหญ่มันเป็นหนังรักซะส่วนใหญ่เลยอันนี้คือเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่มันเป็นหนังรักละมุนละม่อม
Virgin Am I รักแรกกระแทกจิ้นนำแสดงโดยคุณแม่ลูกหนึ่งนิโคลเทริโอ พีเคปิยวัฒน์และหนุ่มบิ๊กทองภูมิค่ะ พร้อมลงโรงให้พิสูจน์กันได้ เก้า สิงหาคมนี้ละค่ะ ซึ่งหนึ่งในนักแสดงนำของเรื่องนะคะนิโคลเทริโอก็มาร่วมงานนี้เป็นงานแรก หลังออกจากโรงพยาบาลเพราะติดเชื้อไวรัสค่ะ โดยอัปเดตว่าแม้จะยังไม่หายดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อาการก็ดีขึ้นจนกลับมาลุยงานแสดงต่อได้แล้วละค่ะ พร้อมรับว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้นอนซมถึง เก้า วัน เป็นเพราะตรอมใจเรื่องรักร้าวกับคุณหมอรุจนั่นเองค่ะ
ก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าเออมันไม่ใช่เออไม่เกี่ยวกับเรื่องของจิตใจ จริง ๆ มันก็เกี่ยวค่ะ ทุกคนก็มีตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
แสดงว่ามันเป็นแค่ส่วนหนึ่งไม่ใช่ทั้งหมด
ส่วนหนึ่งค่ะ มันมันก็ไม่ได้ช่วยอะนะ <laughs> มันก็ทำให้แบบเออเราก็แบบ เราก็เหนื่อยทั้งข้างในเหนื่อยทั้งข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็เลยแบบตุ้มเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนคนที่ไร้รักมานานแล้วอย่างหนุ่มบิ๊กทองภูมิ ปีนี้ก็ใจอ่อนยอมเล่นละครครั้งแรกในรอบ เจ็ด ปีค่ะ ซึ่งงานชิ้นใหม่นี้ก็มาพร้อมกับความกดดัน เพราะตนยังไม่ชินกับการเล่นละครค่ะ
หนังนี่แบบซึมซับเข้าไปในกระแสเลือดเออมาเล่นละครนี่เป็น baby เลย เออเล่นยาก acting ต่างกันเยอะ เออเยอะมากเลยคือเราต้องแบบอินมากกว่าแบบ อินแล้วมีสมาธิมากกว่าปกติหลายๆเท่าเลยครับผม
เห็นทีงานนี้แฟนๆ คงต้องส่งกำลังใจไปให้หนุ่มบิ๊กกันยกใหญ่แล้วล่ะค่ะ